สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะฮะ วันนี้มารีวิวนี่ครับผม สงครามปืนฉีดน้ำนะฮะเล่นได้สามคนเท่านั้นนะครับผม นะฮะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ก็คือเราต้องยิงคู่ต่อสู้ให้โดนสามทีนะครับ แล้วหลังนั้น ลูกบอลนะครับน้ำนะครับเหมือนที่เราโดนคอนแซครับโดนเดรกนะครับ ก็คือเขาจะโดนวงกลมน้ำครอบตัวเขาแล้วก็แค่เดินชนเขานะครับอ่า ทีมไหนตายสามคนก่อน แพ้นะครับ ตอนเนี้ยมันมีปัญหาที่มันมี quest ว่า ต้องชนะให้ได้ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ซึ่งแบบ อันต่อไปมันเอาตั้งร้อยครั้งเหนื่อยแทนครับ กระตุกนะครับ ไม่รู้อัดคลิปมาจะกระตุกไหมนะฮะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้ที่ผมเล่นนี่คือกระตุกมากนะครับผม อันนี้ดูเชิงกันหรือกระตุกก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะกระตุกมากกว่า อืม กระตุกจริงด้วยครับ อืม เนี่ยผมอีกทีเดียวก็ตายแล้วครับ กระตุกทีเดียวคือ เป็นคนละคนเลย รอแป๊บ มันจะลดไหมครับ อ่า มันจะลดลงเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยลดลงแล้วเห็นไหมครับ อืม กระตุกเบอร์ใหญ่จริงครับ นะ แล้วลูกบอลโยนครับ ตึ้ม นี่พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ อืม ตานี้ตึงนะฮะ ตานี้ตึง เพื่อนเราจะตายแล้วนะฮะ เขาอยู่กันเป็นกระจุกเลยนะฮะ อืม ถ้าโดนไป อ้าว เรียบร้อยครับ นี่แน่ โดนไปหนึ่งแล้วนะครับ อืม ต้องบู๊หน่อยนะฮะ โอ้ย ผมก็โดนนะครับ จะไหวไหมครับ ตานี้ นางหยุดเดินก่อนนะครับ ต้องลุมครับ คนเยอะกว่า โดนนะครับ โดน ต้องระวังเพื่อนบังนะครับ โดน เราก็โดนนะ ไม่ใช่แค่เขาโดนนะครับ อ้าว ยิงไม่โดนนะครับ เอ้า เขายังไม่ตายนะครับ น่าจะโดนแล้วนะครับ เม็ดนี้นะครับ เหลือตัวเดียว จำไม่ได้ว่าใช่หมวกมงกุฎไหมนะครับ น่าจะใช่ครับ อืม อืม เรียบร้อยครับผม แค่นี้เลยครับ ภารกิจสงครามปืนฉีดน้ำใช่ไหม ใช่ดิ เออ นี่ครับ สงครามปืนฉีดน้ำนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ พอครบ ห้าสิบ ครั้งก็รับครับ แล้วมันก็จะมี เจ็ดสิบห้า ครั้งก่อนนะ ซึ่ง เจ็ดสิบห้า ครั้งรู้สึกแบบ โอ้โห มัน มันอีกเยอะเลยนะ เพิ่มทีละ ยี่สิบห้า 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 ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ก็สำหรับน้องๆที่ชอบเล่นก็ลองดูนะครับผม เล่นไม่ยากครับ กระตุกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงแก้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ